อุ้ยทำไมอ่ะ
มึงนี่โง่จริงๆ อืม
โง่เขาทำอย่างนี้
มาหาใครวะ มาหาเฮีย ไปเจอกัน ไปไปน้องไป ทิ้งไม่ลง
เอ้าปล่อยไปไงอ่ะ
เขาให้ไปคนเขาให้ไปคนเดียว
จะบ้าไปคนเดียวจะบ้าแล้ว
โตนควายพูดไทยไม่รู้เรื่อง
ตัวแม่งโคตรแรงเลย
ไปว่าพวกมึงไหม เสียดายที่กูพูดไทยไม่ได้ ถ้ากูพูดไทยได้นะกูจะด่ามึงให้เสียคนไอ้ชาติหมาไอ้ชาติชั่วไอ้ทุเรศ
มองหาพ่อเหรอ
ขอผมจับขอผมทัช เอามันตักพี่สักพัก
ใครอ่ะ อ๋อ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ คนเดียวไม่ work ต้องคนละครึ่ง baby
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน มาขยับสักพักตะระดัดตะ